สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้อง สาวญ้อสิชวนมากินสุกี้ทะเลจ้ะ <laughs> สุกี้ทะเล เพิ่งเฮ็ดแล้วเมื่อกี้นี่จ้ะ เดี๋ยวสาวญ้อนั่งให้เบิ่งเด้อจ้ะ เฮ็ดบ่หลายดอกจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่บ่พี่น้อง สุกี้ทะเล รวมมิตร แต่ว่าสิบ่เห็นกุ้งปลาหมึกดอก เพราะว่าตัวน้อย เขาเจ้าซอยเป็นตอนน้อยๆแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> ก่อนสาวญ้อสิกินสุกี้ทะเล สาวญ้อก็ขอบคุณเด้อพี่น้องทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องสาวญ้อนะจ๊ะ สาวญ้อก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนคือกันจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า มาจ้ะพี่น้อง มากินสุกี้ทะเลนำสาวญ้อ เฮ็ดพอดีกิน เฮ็ดบ่หลายจ้ะพี่น้อง จักหน่อยบ่หมด สูดน้ำก่อน แซ่บคือเก่าเลยล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> เปรี้ยวหวาน น้ำสุกี้ก็เป็นน้ำสุกี้ขวดที่เขาเจ้าเฮ็ดสำเร็จนะจ๊ะ กินแบบง่ายๆพี่น้อง ใส่น้ำซุป ตอกไข่ ใส่ซีฟู้ดรวมมิตร เอาผักใส่ ตักขึ้นมาแล้วก็ปรุงใส่น้ำตาล ใส่ซอส แล้วก็กินเลยพริกจ้ะพี่น้อง แค่นี้ก็แซ่บเลยจ้ะ แค่นี้ก็แซ่บแล้วสาวญ้อ สาวญ้อบ่ได้ใส่เส้นจ้ะพี่น้อง ใส่แต่ผัก มีผักสดแช่แข็งนำจ้ะพี่น้อง ที่สาวน้อยใส่ มีแครอท มีข้าวโพด มีถั่วลันเตา แล้วกัน อันนี้แม่นหยังบ่ อีกอันนึง <laughs> ลืมชื่อจ้ะพี่น้อง ผักสดแช่แข็ง จักสิเว้าหยังพี่น้อง คือบ่ <laughs> แซ่บ อากาศหนาวๆ พี่น้องกินฮ้อนๆ ไปโล่งคอแซ่บจ้ะ หนาวแฮงจ้ะมื้อนี้ 5 องศาพี่น้อง ขับรถไปทำงานเมื่อเช้านี่ โอ้ หนาวขนาด อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง กินคำนี้แล้วเซาละ เหลือผักสองสามตอน พอแล้วจ้ะ อิ่มละ จ้าพี่น้อง คลิปนี้สาวญ้อก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้า คลิปหน้ายังทักทายกันใหม่จ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย